กำลังทำนะคะ
เอาทักทายทุกคนก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
เริ่มจากพี่ต้อมก่อนเลย
เอาเรื่องพี่ต้องก่อนเลย
อ่าพี่ต้อมก่อนเลยค่ะ
ครับผม
กับกันนี้ค่ะเชิญสื่อมาได้
สำหรับงาน
อ๋อ
คุยพูดคุยกับน้อง
วันนี้ก็ถือโอกาสเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ มาเปิดบ้าน Open House ของ tia51 นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยเลย แล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆสื่อคอย support Love Sick แล้วก็บริษัทมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการเลี้ยงขอบคุณ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปด้วยกัน ครับ
ๆอย่างปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ก็คือค่อนข้างประสบความสำเร็จมากสำหรับเสี่ยวไฟวัน
ใช่ครับระดับหนึ่งครับถือว่าเป็นไปตามเกินถือว่าเกินคาดดีกว่าครับเกินคาดกว่าที่คิดไว้ครับก็ได้อิทธิพลจากพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยสนับสนุน
อ่า อ่า
ช่วย tia51 มาครับก็อยากจะขอบคุณในวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่อย่างที่บอกไว้ครับครับ
อ่า น่าจะไม่ใช่แค่สวัสดีปีใหม่หรือเปล่าอาจจะต้อง
ปีใหม่
ครับ
มีแบบความพิเศษอะไรที่เราจะบอกพวกเราไหม
เสก จะบอกเล่ากันสำหรับปีนี้2025
อ๋อ ครับก็ถ้าเป็นความพิเศษเหรอครับก็ เหมือนที่เคยเรียนแจ้งไปตั้งแต่ตอนFinal EP นะครับก็ปีนี้เราจะมีทั้งหมด2เรื่องที่จะเป็นซีรีส์นะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ Tia Music นะครับ ที่จะผลิตคอนเทนต์เรื่องเพลงขึ้นมานะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเรื่องซีรีส์ทั้ง2เรื่องของปีนี้นะครับก็อยู่ในช่วง process ของการ ประชุมแล้วก็ประชุมทีมภายในก่อนนะครับก็อยากจะขออุบไว้ก่อนนะครับแต่ปีนี้มีเรื่องให้สนุกแน่นอนเข้มข้นแน่นอนกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
มาถึงวันนี้แล้วเปิดเผยอะไรได้มากแค่ไหนคะมากน้อยแค่ไหนให้แบบรอติดตามอะไรเงี้ยมี
สอง สองเรื่องที่พูดถึง
เป็น2เรื่องที่จะได้เห็น คู่หลักใหม่ๆ
อืม
ขึ้น
คู่หลักใหม่
ใช่ใช่ครับอาจจะมีเพราะว่าเรามีทั้งหมด2เรื่องนะครับก็อยากนำเสนอน้องๆในมุมอื่นๆในบทบาทที่เข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิมได้เห็นความท้าทายในความสามารถของน้องๆที่ร่วมแสดงในบทบาทใหม่ๆด้วย
คู่หลัก
ครับ
คู่เดิมแต่ว่า
ยังคู่
อาจจะเป็นในมุมอื่นๆที่จะได้เห็น
ถูกต้องถูกต้องครับคราวนี้เราต้องเป็นโจทย์ยากของทางทีมงานแล้วก็ทางตัวผู้บริหารทั้งหมดนะครับว่าต้องมาประชุมกันว่าน้องเนี่ยเราอยากนำเสนอน้องในรูปแบบแบบไหนแล้วก็อยากให้น้องท้าทายความสามารถอะไรที่เหมาะสมกับน้องอะไรที่ทำให้น้องเนี่ย มีศักยภาพที่เติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับอันนี้เป็นโจทย์ของเรา
จริงๆวาง process สำหรับการที่จะแบบประกาศเรื่องของซีรีส์สองเรื่องนี้ อยู่ในช่วงไหนคะ
ถ้าตามความรู้สึกตอนนี้ครับอยากจะประกาศสักวันพรุ่งนี้เลยครับ
พร้อมค่ะพร้อมแล้ว
แต่เรา ใช่ใช่พร้อมแล้วแต่เราขอ
หมายถึงเราพร้อมฟังแล้วค่ะเพราะจะรู้ได้เลย
อ๋อ โอเคโอเค แต่ ขอบริษัทแบบขอ ประชุมให้ชัวร์ก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายังไม่อยากรีบประกาศออกไปเดี๋ยวกลัวจะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยจะ ไม่ขอเป็นทางการดีกว่าครับ
อย่างสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นนวนิยายอยู่แล้วหรือว่าเป็นเรื่องที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาใหม่เลยสำหรับน้องๆโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
ตอนนี้ อ๋อ ครับตอนนี้เราดูในหลายๆ choice เลยครับมีทั้งนิยายที่เรามองอยู่แล้วก็แต่งใหม่ตาม character ของน้องที่เราอยากจะนำเสนอด้วยครับตอนนี้เรากำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็กำลังดูว่าอันไหนที่จะส่งเสริมศักยภาพของน้องได้ดีที่สุดครับ
งั้น
แต่แนวที่อยากทำนี่ยังเป็นวัยรุ่นแบบจากอย่างน้ำมืออยู่ไหมหรือว่าจะให้น้องโตขึ้นมาอีกหน่อยหรือว่าอะไร
ยังคงเป็นวัยรุ่นในชั้นในรั้วโรงเรียนอยู่ครับ
ในรู้ยังอยู่
ครับ
ได้ โอเค งั้นสิ่งที่น่าจะพูดได้แล้วน่าจะเป็นเรื่องของเทียมิวสิก
ใช่ครับ Tia Music ครับ
งั้นขอสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Tia Music ตอนนี้เรามีแผนวางไว้ทั้งหมด3คนนะครับที่จะอยู่ใน Tia Music ก็คือกฤษ โชคแล้วก็โตโต้นะครับที่มีแผนว่าเราจะออกซิงเกิลเดี่ยวของทั้ง3คนนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วง ดำเนินงานด้านการเขียนเพลงแล้วก็วางบทเพลงของน้องๆ character ของน้องๆให้เข้ากับเพลงอยู่นี้ อยู่ใน process นี้อยู่ครับตอนนี้ก็พอเราคุยกัน process นี้จบแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกน้องๆเข้ามาประชุมร่วมกันแล้วก็มาร่วม discuss ร่วมกัน อาจจะมีการแต่งเพลงร่วมกับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
คืออยากจะดึง บุกตัวน้องออกมาเพื่อเป็นเพลงด้วยไม่ใช่ว่าแต่งแล้วว่าให้น้องร้องอะไรเงี้ย
ใช่ครับต้อง ตัวเพลงที่เรามองนี่เราอยากให้เป็นการส่งเสริมศักยภาพของน้องๆด้วยแล้วก็ให้เข้ากับตัว character ของน้องๆด้วยครับ
อันนี้เมื่อไหร่คะอันนี้คือใกล้ใกล้แค่ไหนละคะ
ครับ
เทียมสิ
ใกล้ใกล้แล้วครับตอนนี้เรา ก็อยู่ในช่วงที่ ประมาณสัก 90% ครับเพราะตอนนี้เรากำลังคุยเรื่อง Music Director แล้วก็ Art Director ในฝั่งของ Tia Music นะครับถ้าเราชัวร์จริงๆแล้วเราก็จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นใครที่จะมาดำรงตำแหน่ง Music Director ของเทียนะครับ
งั้นแสดงว่าของคนแรกที่เคยบอกไว้ก็คือเป็นน้องกิตเนาะ
กรีด
ใช่ครับ
อันนี้แสดงว่าคือก็ค่อนข้างน่าจะ ใกล้
ใกล้
ก่อนเพื่อนเลยหรือว่าจะออกพร้อมๆกันเลยทั้งสามคน
เรื่องแผนการออกใช่ไหมครับก็ ขึ้นอยู่กับว่า เอาตรงก็คือขึ้นอยู่ว่าเพลงไหนแต่งเสร็จก่อน
เอาเพราะแต่ละคนมันจะเป็นเพลงของตัวเองหมดเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็เพลงนี้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเป็นโจทย์ที่ใหม่สำหรับเราเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันเพราะว่า ในการแต่งเพลงเนี้ยเราอยากให้ส่งเสริมตัวบุคลิกภาพน้องแล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของน้องแล้วก็นำเสนอตัวน้องให้เป็นแบบที่ เป็นตัวน้องจริงๆเนี่ยครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตถามทางน้องๆก่อนละกันเนาะก็เมื่อกี้มีน้องกิตเนาะ
ครับ
กิตเป็นไงคะความพร้อมสำหรับ
การ
ครับผม
เป็นแบบ
ตับเทียมมิวสิก ศิลปินการทำเพลง
ถือว่า
กิตขยับเข้ามา
อ๋อได้ครับ
ได้ไหมครับ
ครับผม ก็ความพร้อมนะครับ คิดว่า ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยครับ เพราะตอนนี้ ยังไงดี อาจจะช่วงนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสทางเรื่องเพลง100%เนื่องจากมันอาจจะยังมีอีเวนต์อีกหลายอย่างที่เหมือนทางเทียเนี่ยอาจจะแบบเขายังไงดีจัดมาให้เพื่อแฟนคลับทุกคนมากกว่าครับ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปถึงตรงนั้นแต่ว่า
ใช่
สิ่งที่เราอยากจะ present การเป็นตัวกิจเองสำหรับเพลงอ่ะเอออะไรบ้าง
การเป็นตัวศิลปินเนี่ยการเป็นศิลปินเพลง
อืม ผมว่า
ที่พูดได้
การ present เหรอครับผมว่าถ้าเรื่องเป็นความเป็นตัวศิลปินในตัวผมก็อาจจะเป็นแบบ
แนวไหน
แนวไหนที่กิจ
แนว
แนวไหนใช่ไหมฮะ
ชอบแนวเพลง
เพลง
ใช่ผม
ที่กิจชอบอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็อาจจะเป็น feel ยังไงดีมันอาจจะเป็นเพลงที่ตามทันยุคสมัยในสมัยนี้ครับอาจจะเป็นพวก
อ่าเป็นเพลง
R&B หรือป๊อปอะไรประมาณ
อ่
อ่าฮะเพลง
นี้ใช่ครับผม
าโอเค
แต่ก็อาจจะแบบมีปรับลูกเล่นหลายแบบ อาจจะแบบมีผสมผสานแรปมาบ้างบางทีในอ
อ่า
อ่า
นาคตแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับใช่ครับผม
มีเต้นไหมมีเต้นไหม
เต้นผมว่าก็อาจจะมีครับเพราะช่วงนี้เขากำลังอาจจะเป็น
สนิทกับร่างกายแล้ว
ยอดฮิตใช่
อ่ะ
แปลกๆนะเหมือน
โตไม่อยู่ค่ะโตโต้อะค่ะ
ต่อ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 
ครับก็พร้อมไหมเหรอครับ ก็
ความพร้อมของเรายังไงบ้าง
เราเตรียมพร้อมยังไง
ค่อนข้างพร้อมครับ ตอนนี้ก็ ฝึกร้องเพลงอยู่ครับผมก็
ก็คือได้เนื้อเพลงมาได้มาปุ๊บคือพร้อมเลยเข้าห้องอัดเลย
เรื่อยๆครับ พร้อมเลยครับ ครับผม
อ่า เราแบบว่าเสนอความคิดอะไรยังไงให้กับทางทีมงานบ้างไหมคะ เรื่องเพลง
ก็
ที่อยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
เออมีบอกไปบ้างไหมอยากได้แนวนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้บอกครับแต่ว่า
ยังไม่ได้คุยใช่ไหมเอาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ายังเดี๋ยวจะยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะเรียกน้องมาคุย
เออบอกได้นะ อ่า
แต่เราก็เตรียมพร้อมเรื่องการ ร้องเพลง
อยากได้แบบไหนอยากทำแบบ
อยากทำแบบป๊อปอะครับแบบ
อยากฟัง
ป๊อป ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อยากเต้นไหมอ่ะ
ก็
อยากเต้นเต้นเลยนะเต้นเลย
ต้องมาแล้วครับพี่นะครับ
เออน่ะกิดร้องโตโต้เต้น
อยากเต้นไหมอยากเต้น
ก็อยากอยู่นะครับ
อ่าน้องอยากเต้นค่ะพี่
ครับผม
เขาบอกไปนี้เลย
นึกว่า music จะมาเมื่อกี้
อ่า งั้นถามถึงอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
เกิดขึ้น
ครับก็เดือนนี้ครับเร็วๆนี้ก็จะมีอีเวนต์ Official จากของทาง TIA นะครับก็จะเป็น Thanksgiving ครับวันที่ 22 นี้นะครับก็จะจัดที่พารากอนนะครับ เวลานี่เดี๋ยวรอขอประกาศทางอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นช่วงเย็นครับประมาณสัก1 ทุ่มครับ
เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
เป็นอีเวนท์ที่เราอยาก จัดขึ้นเพื่ออยากขอบคุณแฟนคลับจริงๆครับในวันนั้นเราก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆจากทางน้องๆครับแล้วก็จะเป็นการ greeting ของน้องๆกับ พี่ๆแฟนคลับ
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะวันนี้
ทั้งหมด เซอร์ไพรส์เหรอครับ
เนี่ยทุกคนแบบหลบตา
<laughs>
ทำเลยอะ
ก็จะเป็นโชว์จากน้องๆครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยากให้น้องๆได้พบปะพี่ๆแฟนคลับครับในวันนั้นเลยครับแล้วก็
พี่สื่ออยากเห็นอะไรไหมคะ
อยากเห็นอะไรไหมครับ request ได้นะ
หัวม้าไหมครับหัวม้า
โอ้โห
ขี่ม้าในงาน
ที่โอ้พารากอนนะ
ช้างดีกว่า
ค่ะพี่ต้นก่อน
ครับ
ใส่ผ้าขาวม้าไปเดินพารากอน อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวพี่เขาให้ใส่จริงพี่
ก็มีวัน
22นี้
22 นี้ครับเป็น Thanksgiving ครับเป็นการอีเวนต์ขอบคุณ
เป็นคลิป สำหรับแฟนคลับ
เห็นว่ามีงาน
ใช่ครับ
fansign ใช่ไหม
อ๋อแล้วก็มีงาน fansign ครับเป็นวันที่15 15หรือ16 10 15ไหมครับหรือ16 15โอเควันที่ 15 วันที่15ครับ
15 15 ครับ
15 กุมภาพันธ์
15 กุมภาครับ15 กุมภาเป็น
15 กุมภาพันธ์
หลังวาเลนไทน์1
อีเวนต์ fansign
วันเลยนะ
ครับ
ช่วงวาเลนไทน์พอดีเลยนะ
ใช่ใช่ครับเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดี อีเวนต์ตอนนั้นก็จะเป็นสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์โฮโลแกรม ที่เป็นได้โฮโลแกรมจากน้องๆนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าร่วม fansign แล้วก็ส่วนอีเวนต์ fan meet ก็เป็นวันที่29มีนาครับ29มีนา
อันนี้คือยังไม่ได้ประกาศขายบัตรอะไรเลยใช่ไหม
ยังครับ
มัช
อย่างนี้
แผนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการจัดเป็นแบบจะเริ่มขายบัตรจะประกาศอะไรยังไง
fan meet ใช่ไหมครับ
แฟนมีสำหรับแฟนมี
fan meet นี่ เราจัดวันที่29มีนานะครับประกาศขายบัตรช่วงต้นเดือนกุมภาครับ
กุมภาเดือนไหน
ใช่ครับผังของงานนะครับจะประกาศ ประมาณปลายเดือนนี้ครับแต่ยังไม่แน่ใจเรื่องวันนะครับเดี๋ยวขอประชุมกับทีมก่อน
แต่สถานที่ได้แล้ว
ตอน
สถานที่ได้แล้วครับ
ที่ไหนครับพี่ต้อม
พูดได้หรือยังคะ
ได้เลยครับได้ครับเป็นเดอะมอลล์งามวงวานครับ
ตอนนี้มีความพิเศษอะไรยังไงที่พูดได้บ้างสำหรับ
งานแฟนมี
แฟนมีที่จะประกาศ
fan meet
คนตื่นเต้น
fan meet ใช่ไหมครับเป็นธีมของงานแล้วกันครับธีมของงานจะเป็นธีม สวนสนุก
โอ้ย
จะเห็น represent ความแบบเป็นตัวน้องเรื่องความสนุกสนานเงี้ยอาจจะเห็นชิงช้าสวรรค์ในงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
รถไฟเหาะอะไรอย่างนี้
โอ้รถไฟเหาะเลยเหรอ
Zipline
อันนี้น้องๆทราบตรงนี้หรือยัง
ทราบพร้อมกันตรงนี้เลยครับน้อง
เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
zipline
อาจจะเป็นพวกเราขี่ zipline
zipline เลยเหรอ
น้องอาจจะต้องมีที่ขับ
ผมขี่ zipline ด้วยเหรอพี่
โหลงมา
ไปผัด
อันนี้คือแฟนมีตนี่คือเป็นน้องๆนักแสดงนำหรือว่าทั้งหมด
ขี่ให้เขาด้วย
ทั้งหมด27คนครับ
ขี่ zipline ลงมา27คนพร้อมกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้คือต้องให้น้องๆเตรียมตัวอะไรบ้างคะสำหรับทั้ง fansign แล้วก็ fan meet ที่กำลังจะมี
แน่นอนครับว่าแฟนมีก็มีโชว์ที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์กับแฟนแฟนแน่นอนครับก็ตอนนี้น้องอยู่ในช่วงฝึกซ้อมและก็วางแผนการฝึกซ้อมอยู่ครับ
แสดงว่าก็คือ หลังจากนี้ปุ๊บก็คืออาจจะได้มีโอกาสได้เห็นน้องๆกันอีกตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
confirm กับทุกคนที่รอคอยน้องๆกันอยู่
ก็ จะเป็นอีเวนต์ fan meet นะครับหลังวันที่29มีนานะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะมี <coughs> แฟน เขาเรียกว่าอะไรครับ fan meet ต่างประเทศนะครับเรื่องประเทศต่างๆนี้ <coughs> ขอโทษครับ เรื่องประเทศต่างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวขอประกาศอย่างเป็นทางการอีกนะครับ แต่ว่ามี fan meet ในต่างประเทศในปีในหลังจาก fan meet
ที่ไทยแล้ว
ในที่ไทยแล้วใช่ครับ
ยังวันเราที่29แล้วจะเริ่มเดินสายแฟนที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีติดต่อมากี่ประเทศแล้วครับคร่าว
อืม ประมาณสัก5-6ประเทศแล้วครับตรงนี้ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าน้องแบบน่าจะ ยังเรียนหนังสือกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตรงนี้เรายังไงบ้างคะ
มันต้องดู timing นึง
ใช่ครับเราต้องดูเรื่องเวลาเรียนของน้องๆแล้วก็ให้ match กับเวลาที่เราสามารถทำงานได้นะครับ
แฟนที่รอคอยก็อาจจะต้องนิดนึงเนาะเพราะน้องๆต้องเรียนหนัง่สือ
ใช ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถามทางน้องๆต่อ
ได้ครับ
พี่ตั้มครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณครับ